มาทางพี่ มาพี่แล้ว มาพี่ โอ้ใส่ใส่ใส่กันได้วันนี้เออใส่ใส่เอาพี่พลอยใส่ โอ้ยบ่ถือแขนจ้อยเอา เขาเบิ่งความสามารถเอา เออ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 ใส่แขนเออเอาแขนใส่ โอ้ <laughs> ใส่ได้ยี่ดีอ่ะ เอาใส่สองแขนเออปรบมือ เอ้ เอามาฮ้อนแดดเด้อฮ้อนแดดฮ้อนแดดโอ้ยฮ้อน เข้ามาลูกเข้ามามันฮ้อน แดดเอ้ย โอ้ไปโรงเรียนมาเหรอคะกลับมาจากโรงเรียนทำยังไง กลับมาจากโรงเรียนทำยังไงเนาะโอ้ยมาคุ้มใส่ให้ยายไปเลยอ่ะเอาใส่แขนเออเออ เอาใส่แขนให้ยายเอามา โอ้ปึ๊บปึ๊บโอ้ตาจับกล้องให้หน่อย ไปไป จ้าเดี๋ยวให้ตาจับกล้องให้ ข้างหลังนี่แหละโอเค มาแขนยายอยู่นี่ แขนอ๋อ นะเดี๋ยวยายใส่นะ ยายจะไปโรงเรียนนะสวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณพ่อ โอ้รักกันรักกันโอ้ รักกัน รักกันรักกันตาโอ้ยรักกันหน่อยรักกันหน่อยรักกันหน่อยค่ะ โอ้รักกันรักกัน โอ้ฮอนโอ้ยฮอนโอ้ ไหน ไม่ไม่ไม่จิลูกเอาไม่ เอาพี่พลอยพี่พลอยกอดหน่อยกอดหน่อยโอ้เอารักกันเอ้ยกัด มันได้ปากมัน bye bye สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปโรงเรียนนะ จ้าเอาไหว้พระกับโอกาบโอ้ยพ่อ พ่อดูนี่ กราบยายดูกราบยาย กราบยายอุ้ยกราบตา ตาอุ้ยกราบตา โอ้กราบตา
ค่ะ
เอากราบลงกราบลง โอ้ยอ่ะเออกราบ อ่ะพี่พลอยกราบหรือยังพี่พลอยกราบตา ดูพี่พลอยกราบอ่ะ เอาเดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่พลอยกราบก่อนพี่พลอยกราบกราบโอ้ยเรียนเก่งๆนะ
โอ้ยหนูเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ
สู้สองคนเลย
จ้า
โน่นโน่นโน่เดี๋ยวยายทำให้ เดี๋ยวเดี๋ยวยายทำ ไปโรงเรียนใช่ไหมลูก อ๋อจ้า ไปโรงเรียนต้องใส่รองเท้าก่อนใช่ไหม โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอย่าไปมันฮ้อน ฮ้อนกลับมา พี่พลอยเนี่ยเป็นคนย่านแดดฮ้อนอย่าไปบอกน้อง ไปโรงเรียนต้องใส่รองเท้าก่อนไหม ใส่รองเท้าก่อนไหมลูก โอ้ยมันข่อยบ่ได้สอนเลยพี่น้องจะไหนจะมากลับ ส่งดาวให้หนูหน่อยนะคะ โอ้ยส่งดาวให้หนูหน่อย
มันเดือดร้อนนะลูกมันเดือดร้อนแล้วนะ
โอ้ฮ้อนฮ้อนโอ้ยโอ้ยขอบคุณค่ะยาโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอบคุณค่ะเลิกเรียนแล้วเหรอคะ อ๋อหนูจะใส่ยายใส่ให้นะ ปึ๊บ กระเป๋าหนูอยู่ไหนนะกระเป๋าเยอะเลยเอามาจากคุณยายส่งมาให้จาก ออสเตรเลียอยู่ในห้องนนเดี๋ยวยายไปเอามาให้นะ น่ารักจังเลยสาวน้อย สาวน้อย โอ้ยจะไหนจังหกจากความกราบเฮา เดี๋ยวยายเอานี้ให้นะลูกนะ
อันนี้ของใครเนี่ย
อ๋อไปไหนไปละไปไหนบ้านละ โน่นน่ะโน่นน่ะ
มาดูนี่
ลมดีดีอากาศดีดีว้าว
ไปโน่นไปโน่นแล้ว
มันฮ้อนลูกมันฮ้อนเข้ามาเร็ว อยากเข้ามา
แดดเย็นมันหลุดก็ค่อยออกไปเร็ว
มือเช้าพักกันแพ้อากาศได้เอายาติ๋มไปซื้อยา ซาลามาให้กินอยู่เซเว่นแต่เช้าๆผุดกินอิ่มแล้วกินแล้วเฮียแตกเฮียแตนอาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องโอ้จ้า โอ้เลิกเรียนโอ้เลิกเรียนแล้วโอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้คุณตาคุณตาเขาจะไปโรงเรียนแล้วขอสวัสดีคุณตาก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวตาใส่ให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวไปเอามาอีก2 ใบมันจะได้ไปพร้อมกัน โอเค เอาแขนมาอ่ะสวัสดีคุณตาก่อนไปโรงเรียนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กดีนะลูกหนูไปโรงเรียนนะหนูไปเรียนหนังสือนะลูกนะ โอเค เอ้ย <laughs> ดูหน้าตา กลับมาแล้วเหรอคะ กลับมาแล้วโอ้จะไปเอาอะไรไม่รู้นะ จะอะไรนะจะไปเอาอะไรนะ นี่อึ๊บถอดออกก่อน โอ้มาแล้วเหรอ มาแล้วโอ้มาแล้วโอ้มาแล้ว